ข้อ 4 นะครับเขาบอกว่าถังทรงกระบอก2ใบ ปากถังเท่ากันเลย นั่นแสดงว่ารัศมีเท่ากันครับ รัศมีของ2ใบเนี้ยเท่ากันนะครับ มันแค่สูงไม่เท่ากัน ใบแรกสูง 1.6 เมตร ใบที่2สูง 1.4 เมตร เขาต้องการจะทำถังอีกใบหนึ่งขึ้นมา โดยให้ถังใบใหม่เนี่ยมีความจุเท่ากับถัง2ใบแรกรวมกัน ถังใบใหม่ที่จะสร้างขึ้น ปริมาตรจะเท่ากับถังใบนี้บวกปริมาตรถังใบนี้ เอาปริมาตรบวกกัน อันนี้เข้าใจที่โจทย์บอกป่ะ โดยปากถังขนาดเท่าเดิมเลยครับ ถังใหม่รัศมีก็เท่ากับ R เหมือนกัน เขาอยากรู้ว่าถังใบใหม่ต้องสูงเท่าไหร่ เอ้า ก็ในเมื่อปริมาตรของถังใบใหม่เท่ากับปริมาตรของสองถังแรกรวมกัน เราก็นึกภาพเป็นแบบนี้ได้เลยดิ นึกภาพนะ เอาถังใบแรกกับถังใบที่สองมาวางต่อกันเลยนะครับ เนี่ยครับ <laughs> เข้าใจตรงนี้หรือเปล่า เออ นะ นะก็นึกเหมือนกับว่าเอาถังใบที่หนึ่งกับถังใบที่สองมาวางซ้อนต่อกันได้เลยครับ ก็จะกลายเป็นถังใบใหม่ ถังใบที่สามดังนั้นความสูงของใบที่สามความสูงของใบใหม่ ก็จะเท่ากับ 1.6 บวกกับ 1.4 ก็คือ 3 เมตร